<coughs> โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมอีกครั้งครับซันนี่เดย์วันนี้เราจะพามาหาเบ็ด คนเห็นเบ็ดข้างหลังผมไหมนี่เบ็ดนี้เบ็ดนี้ เป็นเบ็ด candy ทุกคนมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ด้วยดูดิ นี่นี่คือเอฟเฟกต์เวลาเราตกนะ ชื่อเห็นไหมทุกคนมันจะเหมือนอ่าแอนิเมชันเป็น ไม้ candy อะไม้ลูกอมอะคนเคยเห็นนะนี่นี่ และเราจะหาได้ที่ไหนใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูเพื่อนรูปให้แล้วกันว่ามันจะเป็นตัวไหน แล้วก็ทุกคนวิ่งมาเลย ส่วนตรงนี้ถ้าใครสงสัยคือมันจะเป็นเหมือนพวกที่ซื้อเหยื่อทุกคน นี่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 ผมซื้อไปละห้าสิบมาซื้ออีก มาเราเปิดดูเราจะได้อะไรบ้าง เปิดไปเลย เปิดยาวๆทุกคน มันจะเป็นหนอนอะเปิดไปเลยครับผมห้าสิบกล่อง อย่าไปหยองนะอย่าไปหยองเงินเรามีหลักล้านเอาตรงผมก็สุ่ม skin ไปได้แล้วรอบนึง แต่ skin ใช่ฮะแต่เบ็ดไม่มีฮะ นี่เราจะได้พวกนี้ทุกคน ไม่ใช่นี่เหยื่อ แล้วได้ของดีด้วยเห็นไหมสองร้อยกว่าทุกคนดูดิ โชคที่ต้องการห้าสิบแล้วก็เป็นโชคลาภเหรอ ยังไงสามสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนความยืดหยุ่นยี่สิบความเร็วลบห้า นี่เราจะได้สองอันนี้ทุกคนถ้าเราสุ่มนะ สุ่มอันนี้อันนี้อันนี้ สุ่มอันนี้เข้าไปเลยผม เราจะวิเศษยังเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไว้กัน แล้วเราก็วิ่งมาเลยครับผมวิ่งมาตรงนี้เลย วิ่งมาอย่าเพิ่งหยุดนะทุกคนอย่าเพิ่งหยุดไปที่ตรงนี้นะวิ่งไปเลยวิ่งไปปึ๊บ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 ผ่านตรงนี้ไปครับผม ทุกคนเห็นบ้านหลังนี้ไหมนี่บ้านหลังนี้ บ้านอยู่ข้างหลังผมเนี่ยคือหลังนี้ทุกคนแล้วเราก็เข้าไปเลย อ่ะอันแน่เลี้ยวซ้ายมีชายคนอยู่ทางขวาของเราเลยนี่นี่จะตั้งอยู่ตรงนี้เลยครับผม แล้วก็ทุกคนต้องเตรียมเงินมานะครับเบ็ดอันละ พันให้ทุกคนนี่กด E แล้วก็ ซื้อไปเลยของมันบอกว่าในร้านค้าคนเป็นเจ้าของไอเทมนี้แล้วผมซื้อไว้แล้วไงนี่คืออันนี้ แต่ถามว่าสวยไหมเอาตรงผมว่าสวยดีนะมีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะ